รู้ไหมว่านกชนิดเดียวที่สามารถอยู่เหนืออินทรีได้คืออีกา มันจะคอยขึ้นขี่หลังพญาอินทรีและคอยจิกคอยสร้างความรำคาญอยู่ตลอดเวลา แต่พญาอินทรีจะไม่ตอบโต้ หรือโจมตีและเสียเวลาไปต่อแยกับมัน เพียงแค่พญาอินทรีกางปีกให้กว้าง และบินสูงขึ้นไปอีกเรื่อยๆ และยิ่งสูงมากเท่าไหร่ อีกาก็ยิ่งหายใจได้ลำบากมากเท่านั้น แล้วมันก็จะเริ่มถอนตัวร่วงหล่นลงมา เพราะขาดออกซิเจนในอากาศ และหมดเรี่ยวแรงจะบินนั่นเอง จงเก็บแรงของคุณไว้บินให้สูงๆ อย่าให้ราคากับคนที่ชิงชังเรา เดี๋ยวเขาก็ตกต่ำเพราะทำตัวเขาเองนั่นแหละ เมื่อนั้นทุกอย่างจะราบรื่น โดยไม่ต้องออกแรงใดๆเลย ใครจะตัดสินคุณยังไงก็ช่างเขา แคร์คนที่แคร์เราก็พอ ใครไม่มีส่วนกับชีวิตเรา ก็อย่าไปให้ความสำคัญ ไม่มีใครรู้จักเราดีเท่ากับตัวเราเอง จงทำใจ เพราะไม่มีใครไม่เคยโดนตัดสิน ในโลกนี้จะมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบเรา เราไม่มีทางจะทำให้ทุกคนชอบเราได้ มันเหนื่อยเกินไป ถ้าต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ทุกคนเข้าใจและพอใจเรา อยู่กับคนที่รักและแคร์เรา ปล่อยวาง ไม่ต้องสนใจคนอื่น แทนที่จะเครียด เพราะคนที่เกลียดเรา แต่จงใช้เวลาที่มีค่ากับคนที่รักเราจะดีกว่าเยอะ อย่าลืมว่าไม่มีใครทำได้ถูกใจทุกคนหรอก มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียด ทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราว่าเก็บคำด่านั้นมาคิดให้ตัวเองไม่สบายใจ หรือจะเก็บคำนั้นไว้เพื่อพัฒนาตัวเองต่อ เราต้องเลือกที่จะอยู่ให้เป็น ต้องเข้มแข็งจากการถูกเกลียด วันไหนที่เรารู้คุณค่าของตัวเราเองมากพอ วันนั้นก็จะไม่มีใครแย่งความสุขไปจากเราได้ อย่าให้ราคาแก่คนที่พูดไม่รู้จักคิด อย่าผูกมิตรกับคนที่มองโลกในแง่ร้าย อย่าให้ท้ายกับพวกคนพาล และอย่าทำงานให้กับคนที่ไม่รู้คุณค่าของคุณ